เรื่องของผมนะครับก็
นานไหมเรื่องเนี้ย
ไม่นานเป็นเรื่องสั้นๆ
เออ
Okay.
ไม่ไม่ไม่ลง detail อย่างคุณด้วย
detail ผมว่าผม detail ผมไม่เยอะนะผมพูดเร็วมากเลยนะ
<laughs> คือคือเหมือนกูนั่งฟังเรื่องผีเรื่องหนึ่งอ่ะพูดจริง
โอเคโอเค
โอเค เรื่องผมนะฮะ ก็คือมันจะเป็นช่วงอ่า เป็นช่วงมหาลัย อ่าในช่วงมหาลัยนั้นน่ะก็จะมี อ่าแบบว่าผมอ่ะก็เหมือนจะว่ามีกิจกรรมรับน้องอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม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 
อ่าด้วยความแบบว่า มันก็จะมีช่วงที่แบบว่ารุ่นพี่เขาจบถูกไหม
อืม
อ่าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรปัดฉิม
อืม
อ่าใช่ปะเขาเรียกปัดฉิมหรือเปล่า
ก็ตอนจบก็ปัดชิมนะใช่ใช่ปัดชิม
ใช่ไหมที่จัดซุ้มอะไรกันมีอันเนี้ยอ่าก็คือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงก่อนปัดฉิม
เออเออเออ อืม
แล้วทีเนี้ยก็ต่างแต่ละคณะก็จะมีแบบซ้อมบูม
อ่าใช่
อ่าอะไรอย่างนี้
บูมบูมพี่บัณฑิตอ่าบูมพี่บัณฑิต
ใช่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 แล้วก็ทีเนี้ยมันมีมันมีวันหนึ่ง ผม ก็ก็ในกลุ่มเนาะก็จะมีกันอยู่ประมาณอ่าตอนนั้นตอนนั้นมีอยู่ประมาณสักเอ่อ สี่คน แล้วทีเนี้ยวันที่ซ้อมบูมอ่ะก็มาซ้อมกันทุกคนจริงๆอ่ะผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ก็สนิทอยู่นะ อ่าแล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะ
เออเออเด้อ
เออมาไงวะ
ก็ไม่รู้มึงบอกเพื่อนอ่ะ
ก็กูมึงคิดว่ากูมีเพื่อนแค่ไอเอิร์ธคนเดียวเหรอกูก็มีหลายคนนะเว้ย
อ๋อโทษทีโทษที
เออ โอเคไอ้เฮียลืมเลยว่าจะเล่าอะไร มามามาต่อต่อต่อ
ไม่ได้ห้ามลืม
โอเคโอเค คือด้วยความแบบอ่ะก็ซ้อมบูมไปวันแรกสองวันทีนี้มันมีวันหนึ่ง เพื่อนคนนั้นผมไม่มา
อืม
อ่าแล้วเหมือนกับว่า วันนั้นที่เขายังไม่มาใช่ไหม
อืม
อ่าพอเขาไม่มาเสร็จปุ๊บ ทีนี้วันต่อไปก็ซ้อมบูมกันปกติซึ่งจริงๆอ่ะปกติอ่ะผมคนเนี้ยไอ้ยเพื่อนผมคนเนี้ยมันต้องมาอยู่ด้านซ้ายผม
อืม
อ่าแล้วทีนี้ เหมือนกับว่า มันแบบคุณเคยเห็นคนโกรธไหม
อืมเคยดิ
เออแบบอยู่ดีก็โกรธ
ในเรื่องเรื่องเรื่องที่แล้วนี่ก็คนโกรธเหมือนกัน
ไม่ไม่โกรธแบบว่าก็อารมณ์เหมือนแบบว่าอ่ะผม อ่าคุณเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยแล้วแล้วคุณแบบอยู่ดีแบบอ้าวไม่เจอวันหนึ่งแล้วอยู่ดีอีกวันหนึ่งผมอาจจะแบบเผลอไปทำอะไรแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะให้ให้โกรธอ่ะ
อ่า
อ่า แล้วแล้วทีนี้แบบว่าอ่าพอโกรธปุ๊บอีกวันไม่มาแล้วอีกวันพอมึงมาปุ๊บมึงก็ไม่คุยกับกู
อืม อ่า
อะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้นก็คือเหมือนกับว่าวันนั้นอ่ะก็จัดการเป็นวงกลมเตรียมบูมแต่ว่าไอ้คนนั้นอ่ะไปอยู่อีกฝั่ง
อืม อ่า อ่าก็คือไม่อยู่ข้างไม่อยู่ข้างกูละ
เออไม่อยู่ข้างกูละ
อ่า อ่า
ก็ก็เขาก็แบบอันนี้ไปอ่าผมก็แบบคุยกับเพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
อ่า
มันเป็นอะไรวะอยู่ดีเพราะปกติมันจะแบบเฮฮาไงแล้วมันมาถึงมันก็จะคุยกับเราอะไรกับเราแต่วันนี้อ่ะคือมันเงียบกริบ
อืมอืม อืม
แล้วคือหน้าตามันอ่ะคือคนโกรธเลยเว้ย คือแบบแม่ง
แบบมองใครก็โกรธอย่างเงี้ยหรอหรือว่าแบบโกรธตลอดเวลาอะไรแบบเงี้ย
อืมใช่ มันโกรธตลอดเวลาเลยคือแบบอ่ะมาหันมาหากูอ่ะพูดพูดเลยวันนั้นมันหันมากูหากูแค่แป๊บเดียว
เออ เออ
แล้วก็ไม่หันมาหากูอีกเลยกับพวกกูสองคนอ่ะแบบแม่งก็หันไปคุยเฮ้ยเชี่ยแม่งเราไปทำอะไรมันโกรธปะวะ
เออ เออ เออ
ก็คุยกันแล้วก็บอกเฮ้ยแต่วันก่อนที่มันไม่มานี่มันก็ไม่อันนี้นะ
อืม
มันก็ไม่โกรธเรานะ แล้วเราก็ยังคุยกันปกติหรือว่าเราเป็นล้ออะไรมันหรือเปล่า
อ่า
อ่ะตอนนั้นก็คิดคิดกันอย่างนี้ แล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ ก็เลยอ่ะบูมบูมไปทีนี้ก็สังเกตมันไปด้วย
อืม
แต่ด้วยความแบบว่าเหมือนมันบูมแบบไม่ตั้งใจอ่ะเราเราก็แบบว่าเออเราก็สองคนอ่ะเขาก็ตั้งใจจะไปขอโทษมัน
อืม
อ่ะเราก็แบบว่าเออ ก็ไปเลยแล้วกันหลังบูมเสร็จพอหลังจากทีนี้คือแบบว่ารุ่นพี่เนาะด้วยความแบบว่าเออบูมเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็ให้กลับบ้าน
อ่าปล่อยให้แยกย้ายอ่า
อืมทีนี้เราแบบพอหลังจากเนี่ยเราก็พุ่งตรงไปหามันเลย
เออ
พอพุ่งตรงไปหามันเสร็จปุ๊บ เราเราก็เลยแบบว่าเออ เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะเฮ้ยถึงกูไม่รู้ว่ากูทำอะไรผิดนะแต่กูอยากขอโทษมึงว่ะอยากให้ให้ไอ้นี้ไปเลยให้มันแบบเออให้เรื่องมันจบจบอ่ะ
อืม เออแต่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 เนี่ยอันเนี้ยมึงแบบว่ามึงแบบเป็นคนดีนะแบบว่ามึงตั้งใจเขาแบบไปขอโทษเขาก่อนถึงแม้ว่ามึงจะไม่รู้ว่าอะไร
แบบ ใช่ ใช่ คือแบบ
ว่าว่ามึงผิดอะไรเงี้ยเนี่ยแต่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 ถ้าตัดมาเป็นกูอะสมมติว่าถ้ามึงโกรธกูอย่างเงี้ยกู
ใช่ ช่างแม่งเลยใช่ไหม
ช่างแม่งอะช่างแม่งกูไม่สนใจ
เฮ้ยมึงเคี้ยจังวะ
หยอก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 
อ่าอ่าโอเคโอเคเออแล้วพอหลังจากเสร็จปุ๊บไปขอโทษอะไรมันเรียบร้อยเสร็จอ่ะแล้วตอนจังหวะที่ขอโทษเลยอ่ะคือด้วยความแบบว่า
เออ
มันไม่อยากคุยด้วยเว้ยมันมันแบบว่าพยายามจะหนีอย่างเดียวอ่ะอ่าแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าเอาไปเอามา
เออ เออเออ
สังเกตที่แก้ม
เออ
เฮียแก้มมันบวม
รู้เลย อะไรนะเขาเรียกว่าผ่าฟันคุดมาไอ้เหี้ยแม่งมันเลยมันเลยแบบเหมือนแบบกัดผ้าก๊อซแล้วมันเลยไม่อยากพูดเพราะมันปวดฟัน ใช่ไหม ว่ามึงลงดีมึงลง
เออ
detail เยอะขนาดนี้ยังไงก็กูฟันธงเลยเรื่องจริง
ไอ้เหี้ยใช่
อ่าเห็นไหมไอ้เหี้ยมึงลง detail เยอะเหมือนกูอ่ะมึงพูดแต่มึงมึง
ไม่คือมันจะมีจังหวะมึงที่มึงพูดอะอารมณ์แบบว่าเออ คือคือแบบว่ามึงมึงอารมณ์แบบว่าไอ้เหี้ย มึงอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรก่อนหน้านี้ที่มึงมึงเหมือนแบบว่ากูอาจจะเล่าเรื่องโกหกกูเลยแบบเออไอ้เหี้ยไหนๆก็ให้มันไปเวแบบคิดว่าเป็นเรื่องโกหกละกูก็เลยแบบเอาเรื่องจริงแม่งเลย
อ่า อ่า อ๋อ
กูก็เลยเล่าเหมือนเหมือนหักมุมอ่ะก็เลยเล่าเรื่องจริงไปแม่งเลย
อ่าอ่า เนี่ยแต่มึงพลาดนะมึงลง detail เยอะเว้ยแต่มึงบอกหมดเลยนะโอ้โหข้างซ้ายข้างขวาเป็นใครโอ้โหอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าตาถ้าเป็นยังไงเนี่ยไม่ได้
ก็ไม่แน่มันอาจจะเป็นเรื่องโกหกก็ได้อารมณ์แบบว่าเออจังหวะที่กูนึกแบบเอ้ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ใช่ว่าไอ้อาจจะเป็นแบบ
มา
ด้านข้างกูอาจจะไม่มีเพื่อนก็ได้ไง
ดูมา
ไอ้เหี้ย
ไม่กูเอากูเอาเท่ามึงเลยเว้ย
เท่ากูก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแดงเลย เฮ้ย
ของกูเป็นรอยเนี่ยเอ๊ะไอ้เหี้ยมึงดูของกูมันขาวกว่ากูไงดำกว่าของกูมึงมึงบวมกูกูกูของกูก็แดง
ไอ้เหี้ยอยากให้กล้องเห็นมากเลยไอ้เหี้ยมันค่อยๆเนี่ยมันค่อยๆบวมขึ้นเนี่ยอื
เอ้ยมันเป็นนะอืมมันแผลมันใกล้หัวใจเพื่อน
ม เอาแผลไกลหัวใจอ่ะได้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 
เอ อ
ตาหน้าเดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ยอ่ะทายให้ถูกก่อนดีกว่าว่าว่าจะทายถูกหรือเปล่า
อ่า โอเคโอเคโอเค
เออ
มาต่อไป
ต่อไปเป็นเป็นเรื่องของผม
เรื่องของแบงค์ ครับผม
อันนี้ก็เป็นเรื่องสมัยเรียนเหมือนกันแต่ตอนแรกเป็นมต้น เออตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็น
มปลาย
ไม่ใช่มปลายผมไม่ได้เรียนมปลายไง
อ๋อ
ผมเรียนปวช
อ๋อปวชอ่ะเป็นเรื่องของ
เออเรียนปวชเรียนเรียนสายวิชาชีพ
อ่าสายสายชีพโอเคโอเค
อ่าสายวิชาชีพ อ่าอันเนี้ยแต่ของผมอะเป็นปวสก็คือจบปวชมาต่อปวส
โอเค
เออ ตอนปวสเนี่ยผมก็ จะถามว่าเกเรไหมมันก็ก็เหมือนเดิมก็แบบเขาคงเดิมก็แบบส่วนใหญ่ก็ไปเล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้าเรียนเวลาถือว่าถ้าแบบเขาให้เข้าเรียนก็ไม่เข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละก็ ด้วยความที่ว่าช่วงนั้นช่วงนั้นเราก็แบบมีกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าเอ้ยเวลาแบบนัดกันอย่างเงี้ยแบบเอ้ยวันนี้เรียนมาวะคาบนี้เข้าปะวะคาบนี้จารย์สอนปะวะ
อืม
อ่าไม่สอนอย่างเงี้ยก็จะ <coughs> นัดกันไป แบบว่าไปนั่งคาเฟ่บ้างไปหาอะไรทำบ้างหรือว่าไปเล่นเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
เออซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ อ่า ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบว่า ชอบชอบขี่มอไซค์ รู้สึกว่าช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ชอบขี่มอไซค์เว้ยเราก็จะขี่มอไซค์ไปตามที่ต่างๆขี่ไปคาเฟ่ขี่ขึ้นดอยบ้างไปนู่นนั่นนู่นนี่บ้างไปที่ไกลๆบ้างไปคาเฟ่ไกลๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งอันเนี้ยก็เป็น ดอยเป็นเรื่องที่เกิดกับดอยแห่งหนึ่งใน
อือฮึ
ในจังหวัดที่อยู่เนี่ยแหละก็เป็นดอยที่มีชื่อเสียงอ่าไม่ขอพูดเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเป็นช่วงที่ ช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เรียนน่าจะประมาณปวสปวสเทอมสองมั้งผมจำจำไม่ค่อยแน่ใจ
ปวสหนึ่งใช่ไหม
เออมันมีปวสปวสหนึ่งสองอ่ะมันเรียนแค่สองปีไง
ปีหนึ่งใช่ไหม อ๋อหนึ่ง อ๋อมันเรียนสองปีอ่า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 
อ่า อ่าใช่ใช่ปวสมันเรียนแค่สองปีซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณปวสสอง ก็ตอนนั้นเนี่ยพวกผมก็ อ่า ก็นัดกับเพื่อนนี่แหละไปขี่รถเล่นกันตอนเช้าแบบโอ้แล้วช่วงนั้นน่าจะน่าจะเป็นหน้าฝนแบบว่าพอฝนตกกลางคืนเนี่ยตอนเช้าแบบหมอกมันก็ลงสวย เอ่อหมอกมันจะมีหมอกตอนเช้าอากาศเย็นๆสบายขี่รถชิวๆ
อ่า แสงแดดอ่อนโยน
เออประมาณนั้นก็คือแบบว่า
ท้องฟ้าสีคราม
นั่นแหละก็คือนัดกับกลุ่มเพื่อนว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันตอนเช้าเนี่ยไปนี่ไปนี่กันแล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปอีกที่
อืม
ซึ่งซึ่งตอนเช้าเนี่ยเราก็ขี่รถกันไปก็นัดเจอกันก่อนนัดเจอกันก่อนแล้วขี่รวมกันไปก็ขี่ขี่ขึ้นดอยไปขี่ไปได้สักพักเงี้ยตามดอยมันก็จะมีจุดแวะพักต่างๆเนาะจุดชมวิวบ้างจุดนั่นนี่บ้างหรือว่าจะเป็นศาลาพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งตอนตอนพวกผมขี่ไปเนี่ยก็คือขี่ไปกันช้าๆไม่ได้ขี่กันเลยว่ากินแบบกินลมชมวิวเอ่อ รับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งพอตอนนั้นอะเราขี่เราได้ขี่ผ่านจุดพักจุดหนึ่งซึ่งเราจอดจอดรถจอดรถพักกัน
อืม
เอ่อเพื่อนผมมันปวด
ปวดขี้
ปวดฉี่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 
อ่าปวดฉี่ปวดฉี่โอเค
ปวดฉี่ก็เลยแบบว่าไปฉี่ข้างทางซึ่งซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นเป็นทางเดินเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นศาลาเหมือนศาลาพักอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เออก็เดินเดินผ่าน เดินผ่านกันไปเดิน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 เข้าไปแบบว่าหาที่หลบหน่อยแล้วก็ไปไปเยี่ยวกันส่วน ส่วนก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้เข้าไปฉี่ก็รอรอข้างนอก
แสบ
รอรอกันข้างนอกเสร็จแล้วก็ จังหวะนั้นน่ะที่เดินเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็น มีคุณลุงคนหนึ่งอ่ะกับรถ มอไซค์เออรถมอไซค์อ่ะจอดปกติเราจะจอดข้างนอกนะใช่ไหมแล้วก็เราเดินเข้าไปไงเราจอดตรงริมถนนแล้วก็เดินเดินเดินลัดทางเดินที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบทางป่าทางป่าแต่แบบหญ้ามันไม่ได้ขึ้นสูงอ่ะเออแล้วก็เป็นศาลาอยู่ข้างในเราก็เห็นแล้วมีลุงคนหนึ่งอ่ะนั่งอยู่ กับรถมอไซค์แกแกขี่ลัดเข้ามาตรงทางเดินอ่ะเออแล้วก็มาจอดอยู่ตรงศาลาเลย เออเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เดินผ่านไปก็เห็นลุงแกเสร็จแล้วก็พอฉี่เสร็จปุ๊บเราก็ขี่ แล้วก็ออกมาที่รถก็ขี่ขึ้นไปจนถึงจุดชมถึงจุดชมวิวอ่าจุดหนึ่งที่แบบเป็นจุดประจำที่มากันบ่อยๆก็จะมานั่งอยู่แถวนั้นก็
อ่า
ก็ถ้าเด็กสมัยนั้นก็ต้องเรียกว่า
เรียกว่า
อย่าง อย่างแบบว่าก็กินเหล้าสูบบุหรี่
อ่ากินเหล้าสูบบุหรี่อ่าตามสูตรเด็กเด็กช่าง
ตามสูตรอ่าตามสูตรตามสูตรเด็กเด็กช่างอะไรประมาณนั้น
อ่า อ่าอ่า
พอคนอื่นก็สูบไปผมก็แบบว่าเออก็นั่งเฉยๆพอ น่าจะถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงนั้นจนแบบว่าเออแดดมันเริ่มออกแล้วมันเพราะว่ายิ่งยิ่งเราอยู่สูงเนี่ยเวลาแดดมันลงมาเงี้ยมันก็ค่อนข้างร้อนมันโดนโดนเราเลยอะไรประมาณนั้นเหมือนเวลาเราไปนอนที่พักบนดอยอย่างเงี้ยแบบถ้าแบบเป็นที่ไหนที่แบบว่าตอนเช้าแบบพระอาทิตย์ขึ้นมาแบบตรงๆแล้วแบบเจออย่างเงี้ยมันจะแบบทำอะไรไม่ได้แล้วมันนอนไม่ได้นอนต่อไม่ได้อย่างเงี้ยแบบว่าถ้าดูพระอาทิตย์เสร็จก็ต้องเก็บของเตรียมของพออากาศเริ่มร้อนแล้วเงี้ยเราก็ต้องกลับกันแล้ว
อือฮึ อืม อ่า อ่าฮะ
เออพออยู่วันสักพักก็นั่นแหละก็ขี่รถลงกลับลงมาเว้ย พอขี่กลับลงมาเนี่ยไอ้ตรงเราก็ผ่านจุดเดิมใช่ไหมจุดที่เราแวะเยี่ยวเมื่อกี้ ก็เป็นจุดศาลาอันนั้นอ่ะพอ พอเราผ่านมาถึงจุดนั้นอ่ะตอนก่อนถึงอ่ะเราเห็นแล้วเว้ยว่ามันมีรถอ่ะจอดอยู่หลายคันเลยแบบเหมือนเป็นเป็นเป็นกลุ่มเลยเว้ยเป็นรถจักรยานเป็นรถจักรยานยนต์เออแล้วก็ที่แปลกก็คือมีรถ อ่าพยาบาล
อืม
มีรถพยาบาลอ่ะจอดอยู่ตรงนั้นด้วยคันหนึ่งซึ่งตอนแรกเราเราเราไม่รู้เว้ยว่ามีอะไรกันเราก็เลยแบบไอ้เหี้ยเหมือนแบบอยากเสือกเรื่องชาวบ้าน
อ่า
ก็เลยวน
เฮ้ยคุณก็ขี้เสือกเหมือนกันนะเนี่ย
เออเพื่อนมันอยากรู้ก็เลยตามเพื่อนไปเออเพื่อนก็เลยตามเพื่อนไป
อ๋อเพื่อนมันอยากรู้ เอะอะอ้างเพื่อนว่ะ เอะอะอ้างเพื่อนว่ะมึงหรือเปล่า
อืม ก็เลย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 วน
อ่า
วนกลับขึ้นมาแล้วก็จอดอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมเพราะว่าเขากั้นแล้วแบบมีคนมุงอยู่หลายคนก็เลยเราก็มองเข้าไปข้างในเงี้ยเราก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่อะเขากำลัง เขากำลังแบกลุง
แบกลุง
เออน่าน่าจะเป็นลุงเพราะว่าคิดว่า เพราะว่าเราเห็นอะรถจักรยานยนต์อะมันยังจอดอยู่ที่เดิม
อ่ะ
อ่า เอาง่ายๆก็คือแบบว่าภาพที่เราเห็นก็คือเหมือนแบบว่า เหมือนเขาอะแขวนคอ
อ๋อ
แล้วก็คือ
คือเป็นลุงขึ้นไปอันนี้ผูกคอ
เออใช่เสร็จแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่น่าจะมีคนแจ้งแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้ามาถึงก็น่าก็เอาลงมาเสร็จแล้วก็คิดว่าน่าจะเสียชีวิตละก็ก็เป็นข่าวก็มีข่าว
อ่าอ่าอ่า
ด้วยเหมือนกัน
จบแล้วใช่ไหม
จบละคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
Okay.
คือ มันจะไปเวแนวประมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆมันก็ห้าสิบห้าสิบอยู่นะแต่ว่าไอ้เหี้ยเรื่องอย่างเงี้ย มันไม่น่าโชคดีที่มันไปเห็นน่ะคิดอยู่อาจจะไม่จริง แต่เรื่องอย่างเงี้ยคือมันเป็นมันต้องเป็นเรื่องจริงอยู่ละพวกนั้นเนี่ยเพราะว่า
เออทำไมทำไมต้องเป็นเรื่องจริงอะทำไมต้องเป็นเรื่องจริง
คือเรื่องอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องจริงเขาเรียกว่าคือเรื่องอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบว่ามันน่าจะมีแบบมีน่าจะมีเกิดขึ้นอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งเป็น
อ่ะอันนี้อันนี้บอกด้วยว่าเป็นเรื่องที่เห็นมากับตาอะ
เชี่ยเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วเคยมีข่าวด้วยใช่ไหม
เออเชื่อไหมล่ะ เชื่อไหมล่ะว่ากูไปเห็นน่ะ
คือไอ้เรื่องเนี้ยถ้ามันออกข่าวอะไรเงี้ยเออโอเคแต่ว่าคือ มึงไม่น่าไปจุดเห็นนะเพราะเรื่องนี้มันน้อยมากเลยที่ที่แบบจะไปเห็นแต่ถามว่ามันมีโอกาสไหมมัน
ไม่ก็เรื่องที่ออกข่าวกูว่ากูอาจจะเมคขึ้นมาก็ได้เพื่อเพื่อความมั่นใจในการหลอกลวงไงถูกปะล่ะเออ
อ่า เชียร์มันบัฟกูอะ
แล้วก็แล้วแต่มึงอ่ะ
แต่ว่า
อ่ะ
เชื่อมึงไปเห็นเท่าที่คิดนะ จากที่มันเล่าไม่มันเล่าตอนแรกมาอารมณ์เหมือนแบบว่าจะเป็นใช้ชีวิตแบบเออช่วงวัยรุ่นอะไรอย่างงี้มันคือแม่งเหมือนแบบว่าข้างหน้าเป็นน้ำ แล้วเอาเอาแบบเนี่ยไอ้เนื้อเนื้อไว้ด้านหลังอะ คิดแบบ ผมว่าไม่จริง
และเรื่องดังกล่าวที่ผมได้พูดออกไปทั้งหมดทั้งมวลนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่อง เออทำไมทำไมต้องเป็นเรื่องจริงอะทำไมต้องเป็นเรื่องจริง
คือเรื่องอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องจริงเขาเรียกว่าคือเรื่องอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบว่ามันน่าจะมีแบบมีน่าจะมีเกิดขึ้นอยู่
จริงครับ
ไม่จริง
มือมา อันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงจริงๆนะครับแล้วก็แบบว่าตอนตอนตอนที่รู้ข่าวอ่ะอันเนี้ยก็คือมันไม่จริงตรงที่มันมีไม่จริงอยู่อย่างเดียวก็คือตรงที่ว่า ไม่อ่าไม่ได้ไม่ได้เดินเข้าไปดู
อือฮึ
อ่าแต่ขี่รถผ่าน
โอเค อ๋อ
อ่าเราขี่รถผ่านแล้วเราเห็น
เราเห็นเฉยๆแต่ไม่ได้ไปดู
เห็นเห็นเออ เออไม่ได้เข้าไม่ได้เดินเข้าไปดูอย่างอย่างอย่างที่บอกว่าเออไม่ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นแต่เห็นว่ามันเป็นรถคันนั้นอ่ะยังจอดอยู่ที่เดิมเสร็จแล้วพอตอนลงมาเราก็เปิดเราก็สไลด์เฟซดูเว้ย
Okay.
อ่า
แล้วก็เออมันมีข่าวออกว่าแล้วก็คือเขาถ่ายถ่ายภาพที่เขาถ่ายภาพมาเขาก็เซ็นเซ็นเซ็นเซอร์ข้างในไปเสร็จแล้วแต่ข้างนอกเราเห็นแล้วว่ามันเป็นรถคันนั้นอ่ะจอดอยู่
อ่าฮะ อ่า
เออ
เชี่ยคุณเล่นแง่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ ไม่คือ
แต่ความจริงมันก็คือมันความจริงมันก็คือเห็นแล้วเว้ยแต่แบบว่าเราแค่มันไม่จริงตรงที่ว่ากูวนกูวนกลับไปดูแค่นั้นเอง
ก็ไม่จริงไง
มันก็ไม่จริงแค่นั้นเองไง
ก็ไม่จริงไงอ่ะก็ถูกดิ
เออแต่กูแต่กูเห็นจริงๆเอาอะ เฮ้ยหันหน้าหนีอะ
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ยอย่ากระตุก
โอ๊ย ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้แบงค์
เฮ้ย
ไอ้แบงค์มันเจ็บมันเจ็บ
เสียงจะเข้าไหม
มันเจ็บไอ้เหี้ย
อืม
มึง ปล่อยกู โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยเป็นรอยแบบโอ้ยอยากให้เห็นมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหดูในกล้องมาดูในกล้อง
แมวควรแมวควร
แมวก็เหี้ยแล้วโอ้โหไอ้แบงค์เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวตาเรื่องกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาคืนให้สะสม
แมวควร มึงมึงมึงอย่ามาโกหกกูแค่นั้นพอไอ้เหี้ยแบบว่ามึงเล่าเรื่องจริงกูทายถูกแล้วมึงบอกว่าเล่าเรื่องแต่งเนี่ย
เรื่องนี้กูรับรองมึงจับไตกูไม่ได้
มา
กูพยายามทำให้มันสั้นแบบสั้นมากเลย
เออ
แล้วจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องแต่งมาดูกัน
อืม เรื่องแต่ง
มึงรีบอ่ะ
อ๋อโทษโทษยังไม่ได้เล่า
มา คืออ่าเรื่องนี้มีอยู่ว่าก็เป็นช่วงในสมัยตอนที่ผมอยู่มปลาย
อืม
อ่าแล้วทีนี้ก็คือ ปกติอ่ะเวลาพักเที่ยงอ่ะมันก็ต้องไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรที่โรงอาหารใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีอ่ะผมจะเล่าก่อนตัวละครเนี่ยก็จะมีอ่ะเป็นผมเพื่อนผมคนนึงอ่ะเรียกเป็นเพื่อนสนิทแล้วกัน
อืม
แล้วก็จะมีอ่า นายนายหนึ่งกับนายสองแล้วกัน
อืม
อ่าที่อยู่ในเหตุการณ์อ่าทีนี้ ผม วันนั้นอ่ะคือเพื่อนสนิทผมอ่ะ มันคิดอะไรไม่รู้มันมันแบบว่าเออ คือไปกินข้าวเสร็จปุ๊บมันมันแบบว่าคือเหมือนวันนั้นมันไม่อยากกินข้าวมันก็เลยซื้อพวกแบบว่าอ่ะผลไม้อะไรเงี้ยมากินที่ห้อง
อืม
อ่ะผมก็พา
ก็คือกินในห้องเรียนเหรอ
ใช่ก็คือไปกินในห้องเรียนปกติเขาปกติกลุ่มผมอ่ะมันจะไม่ค่อยกินอันนี้ไงมันก็จะไปกินกันแบบเป็นเป็นกลุ่มแบบก็กินกันเป็นกลุ่มเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าแล้วทีนี้มัน วันนั้นอ่ะด้วยความแบบว่าอ่ะก็ผมก็ซื้อผลไม้อะไรก็นั่งกินไปก็ฟังเพลงแบบว่าคือคือสมัยก่อนเนาะก็จะมีแบบว่าอ่าหูฟังแบบมีสายตอนนั้นยังไม่มีแบบไอ้พวกแบบอะไรนะ
ไวเลส
AirPods เออพวก wireless อะไรเงี้ย
เอ่อ พวกบลูทูธอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็แบบว่าใส่แบบมีมีสายโทรศัพท์
อาจจะมีแหละแต่แบบแพงมันไม่แบบไม่ได้ถูกราคาเออไม่ได้ราคาถูกเหมือนสมัยนี้
อืมในช่วงยุคนั้นนะเนาะ ใช่ก็นั่งฟังกันสองคนอ่าฟังไปคุยไปแบบบ้าบ้าบ้าแล้วคือด้วยความแบบว่าที่เนี่ยพอมีเหตุการณ์หนึ่ง อ่ามี นายนายหนึ่งกับนายสอง เดินเข้ามา แล้วทีนี้นายสองก็เดินไปที่โต๊ะ แล้วนายหนึ่งมันก็แบบว่าบอกกับนายสองว่าเฮ้ย ตอนบ่ายอ่ะเดี๋ยวมึงไลน์กูนะอะไรเงี้ย อ่า พอพอบอกว่าเออเดี๋ยวไลน์กูนะไอ้นายสองก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ดิแล้วตอนบ่ายจะไปไหนคือมันเป็นช่วงบ่ายเนาะ
อืม
เฮ้ยแล้วจะไปไหนอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เดี๋ยวกูไปเล่นบาสดีกว่าอะไรอย่างงี้อ่าพอไอ้นายหนึ่งตอบนายสองงี้เสร็จปุ๊บนายสองก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้ดิเพื่อนเพื่อนมึงจะไปแบบว่า อะไรนะแบบไปหนีโดดเรียนอันนี้ได้ไงเพราะตอนบ่ายแม่งก็เป็นวิชาแบบเออวิชาหนึ่งแล้วกัน
อืม
อ่าอะไรอย่างงี้ เสร็จปุ๊บไอ้นายหนึ่งก็เหมือนแบบว่าได้ยินแบบนายสองแบบเล่าหรืออะไรเงี้ยมันแบบเหมือนหงุดหงิดอะ หันไปด่าไอ้นายสอง บอกว่า มึงจะมายุ่งอะไรกับชีวิตกูมึงลองคิดดูนะ
อืม
ระหว่างชีวิตกูกับวิชา อ๋อ รู้ละ ตอนนั้นเป็นวิชาคณิต
อืม
อ่ะเขาเลยพูดว่า เนี่ยระหว่างชีวิตกูกับวิชาคณิตศาสตร์อันไหนสำคัญกว่ากันมึงลองไปคิดดูเอาเองนะ
อืม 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 อืม
แล้วเสร็จปุ๊บนายหนึ่งก็เดินไปเลย นายสองก็ยืนเหวอ แล้วหันมาหาผม แล้วก็ยิ้มแห้ง
สรุปในนี้มันมีมีกี่คนนะมีสี่คน
ๆมีสี่คนในเหตุการณ์
ก็คือเพื่อนมึงเพื่อนสนิทแล้วก็ในในหนึ่งในสองโอเค
ใช่
อ่ายังไงต่อ
แล้วมันก็ไปเลยแล้วคือเรื่องนี้จบเป็นไงสั้นไหม
กูยังหา <laughs> กูยังหาพอยของความจริงกับความไม่จริงไม่เจอเลยอ๋อเอาแบบว่าเออเรื่องนี้กูเคยพบประสบพบเจอมาเนี่ยจริงหรือเปล่าใช่ไหมเรื่องสั้นๆตรงเนี้ยของมึงอะ ใช่ไหม
ทำไมมึงต้องถามกูอ่ะ
ใช่ไหม
มึงก็ตอบมาดิว่าใช่ไม่ใช่แค่นั้นแหละ
ไม่กูต้อง คือแบบ
เอามึงวิเคราะห์มาวิเคราะห์มา งงตรงไหนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพูดให้
อ่ะอันดับแรกอ่ะกูคิดว่าเพื่อนมึงอ่ะน่าจะมีสี่คนจริงเว้ย แต่เอาไปเอามากูคิดว่าในเนื้อเรื่องเนี้ยมันอาจจะเหลือแค่สองคนคือมึงกับเพื่อนสนิทซึ่งไม่มีนายหนึ่งกับนายสอง
Okay.
อ๋อเป็นแบบเหมือนเป็นแบบ image ขึ้นมา
เออ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ซึ่งความจริงแล้วที่มึงมึงพยายามพูดว่าเพื่อนมึงพูดอย่างนี้ไอ้นายหนึ่งกับนายสองอะพูดกัน
อ่า
อาจจะเป็นเพื่อนมึงอะพูดกับมึง
อ๋อแบบเป็นเป็นเรื่องของกูกับเพื่อนสนิทกู
อ่า เออ
อะไรอย่างนี้
เออ
เอางี้ถ้ามึงถ้ามึงตอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูจะเล่าความจริงให้ฟัง
เฮ้ย แสดงว่าเรื่องนี้ไม่จริง
หรือเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
ไม่จริง
ทำไมมึงกล้าฟันธงอ่ะเพราะอะไรเอามึงลองวิเคราะห์ให้กูฟังหน่อย
อ่า ก็อย่างที่กูพูดไปเมื่อกี้
อืม
เออ
อ่าอาจจะเป็นเรื่องของกูสองคน
เรื่องเนี้ยมันอาจเออมันอาจจะเป็นเรื่องของมึงกับเพื่อนสนิทเว้ย
อ่าลองลองเอาประโยคนั้นมามาอันนี้กูกูอาจจะเป็นนายหนึ่งหรือนายสองอ่ะ
นาย เออ
ลองวิเคราะห์ดิ
มึงลองไปคิดดูนะเว้ย ว่า ชีวิตกูอะกับวิชาคณิตศาสตร์อะ
เออ
อันไหนมันสำคัญกว่ากัน
อ่า
เออ
ก็คือไม่บทพูดเนี่ยเป็นของใครไอ้บทพูดในหนึ่งเนี่ยเป็นของใครระหว่างกูกับเพื่อนสนิท
กูจะรู้ไหมกูแค่รู้ว่าเรื่องนี้มันไม่จริงกูแค่มองแล้วว่าเอ้ยมันมันอาจจะไม่จริงเว้ย เออ แค่นั้นเอง
แค่นั้นใช่ไหม
เออ เอาพูดมาเอามาเอาเนี่ยหนังยางวางไว้ตรงเนี้ย หนังยางวางไว้ตรงเนี้ยเอาดิโกหกกูมาโกหกกูมานะกูรู้มึงอยากดีดกู
เฉลยฮะเรื่องนี้ คือ เรื่องจริงครับผม
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวกูก่อนดีดอ่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
อ่าอ่าเล่าเล่าเล่ามาดิ detail detail
อ่ะเดี๋ยวกูจะเล่าแบบ detail ยาวๆให้ฟังคือเรื่องมันมีอยู่นี้คือวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ปกติอะกลุ่มผมอ่ะมันก็มีประมาณหกเจ็ดแปดคน
เออ
อันนี้เฉพาะแบบคนในห้องเนาะอ่ะผมไม่แน่ใจอาจจะมีสิบคนก็ได้เพราะผมก็ลืมไปแล้วแล้ววันนั้นอ่ะเหมือนกับว่าเพื่อนผมเพื่อนสนิทคนเนี้ยมันมันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะหรือวันนั้นมีวิชาอะไรสักอย่างอ่ะมันอยากรีบกลับมาห้อง
เออเออ อืม
แล้วทีนี้จริงๆอ่ะในห้องอ่ะมันไม่ได้มีมีมีกันแค่สี่คนมันมีอีกสองคน
อืม อืม
อยู่เป็นผู้หญิงสองคน
อืมอืม
นั่งตรงกลางแล้วผมนั่งอยู่ทางซ้ายคือโต๊ะแบบจะเป็นโต๊ะเหมือนเหมือนเหมือนสามแถวอ่ะแต่ว่าจะเป็นแบบสองสองที่อ่ะ
อืมอืม อืม
เรียงลงมา
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเอาแค่ท่อนท่อนตรงหลังเนี่ยกูแค่คาใจท่อนตรงหลังคือแบบเหมือนกูนั่งฟังเรื่องอะไรที่อะไรอยู่สักอย่างแล้วแบบว่าอยู่ดีแม่งตัดจบแล้วคือแบบ
ใช่ไหมแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนเรื่องแต่งใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ตอนที่กูคิดอ่ะกูว่าไอ้เชี่ยอันเนี้ยได้ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงด้วย
เรื่องเรื่องมันไม่จบในตัวมันเองเว้ยคือแบบว่า คือมันต้องมี point อะไรที่กูมองว่าเอ้ย มันต้องมี
คือปกติอ่ะกูจับใจ
อะไรที่มันสำคัญ
ที่เล่าเมื่อกี้อะไรอ่ะคือเราเล่ากันยาวเกินไปเว้ย
ไม่เกี่ยวเว้ยคือมันไม่เกี่ยวคือมันเป็นต่อให้มันเป็นเรื่องโกหกอ่ะมันก็เล่ายาวได้ให้มันแบบว่าจบในตัวมันเองไม่ใช่แบบว่ามึงจบแบบปลาหมอนอ่ะ
เฮ้ยมันก็เรื่องมันมันจบอย่างนี้จริงๆก็คืออ่ะหลังจากที่พวกกูอ่ะกูสองคนใช่ไหมก็มานั่งกินอ่ะแล้วมันมีไอ้ไอ้หนึ่งไอ้สองอ่ะมันเดินเข้ามาในห้องมาจริงๆ
อืม
ซึ่ง ไอ้คนที่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะอ่ะผมใบ้แค่นี้เคยออกมาในคลิปผมคลิปคลิปหนึ่งไอ้สองคลิป
กูรู้ อืมกูว่าละ
จะมีคนนั้น
เออเออ
คนนั้นคือหมายเลขสอง
อ๋อเออ
อ่ะแล้วทีนี้มันก็เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บทีนี้ด้วยความแบบว่าอ่ะไอ้หมายเลขหนึ่งเนี่ย มันมันเหมือนกับว่า เอาแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับอ่าคอนเทนต์แนวสั้นๆของเรา
ใช่ครับ
ครับก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าเอามาเออเป็นจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยที่เราเคยเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยก็เอามาเล่าให้ฟังก็เป็นคอนเทนต์สั้นๆแบบกันสองคนส่วนไอเอิร์ธนี่ก็น่าต้องรอไปสักแป๊บนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีธุระ
ครับผม โอ้คนนั้นคิวทองคนนั้นคิวทองเลย
ช่วงนี้ ใช่คิวทองติดต่อยากมากเลย
ใช่ครับผม
ตอนนี้เขาก็อืมรอเขาไปจัดการปัญหาหรือธุระอะไรเขาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามากับคอนเทนต์ใหม่
ครับผม
ครับแล้วก็ถ้าใครชอบแบบเออคลิปแนวนี้อยากพูดคุยหรืออะไรแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม
ครับผม
สำหรับพวกผมก็อ่าต้องขอลาไปก่อนอ่ะแล้วก็อย่าลืม ติดตามช่องเราไว้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อะไรหรือคอนเทนต์แปลกๆหรือว่าสนุกกันแค่ไหนก็ รอดูกันในคลิปต่อไป
ครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ดีครับลงไม่บ่อยแต่ลงแน่นอน
ครับผม
เจอกันครับผมบ๊ายบาย
เจอกันครับ